It's time for A Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 503 กับดิฉัน ชุติมา สีบำรุงสาสน์ค่ะ หรือพี่ชุของพวกเราทุกคนนะคะ สำหรับเรื่องราวที่วันนี้พี่ชุจะมาเล่าให้พวกเราฟังก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะคะ จากสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อ EP ที่แล้ว ถึงองค์ประกอบหลัก 4 เรื่องค่ะ ที่มีความสำคัญในการที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบใหม่ที่เราต้องการนั้นเกิดขึ้นจริงและมีความยั่งยืนค่ะ ขอทบทวนกันนิดนึงนะคะว่าองค์ประกอบทั้ง 4 เรื่องที่พูดถึงนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร เรื่องที่ 1 ค่ะ ก็คือการกำหนดพฤติกรรมนะคะที่ใช่ที่ต้องการหรือที่เราเรียกว่า behavior เรื่องที่ 2 ก็คือการกำหนดกระบวนการระบบวิธีการในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กรของเราค่ะ หรือที่เรียกว่า system เรื่องที่ 3 นะคะ ก็คือการผลักดันวัฒนธรรมองค์กรต่างๆของเราเนี่ยผ่านการสร้างอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมหรือที่เรียกว่า symbol ค่ะ และเรื่องสุดท้ายก็คือการสร้างความเชื่อมั่นผ่านการเล่าเรื่องหรือที่เรียกว่า storytelling ค่ะ และสำหรับเรื่องแรกที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการกำหนดพฤติกรรมที่ใช่และที่ต้องการขององค์กรค่ะ ทำไมเราถึงต้องพูดกันถึงเรื่องของการกำหนดพฤติกรรมที่ใช่และต้องการคะ ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยคงต้องบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักเลยขององค์กร ที่เกิดขึ้นผ่านการแสดงออกของพนักงานของบุคลากรภายในองค์กรทุกระดับ มันเป็นสิ่งที่กลั่นกรองออกมานะคะ เริ่มต้นจากความเชื่อ เริ่มต้นจาก mindset เริ่มต้นจากทัศนคติที่มีต่อวัฒนธรรมขององค์กรที่มี แล้วก็ส่งผ่านออกมากลายเป็นการกระทำค่ะ ผ่านขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ สื่อสารต่างๆในองค์กร และนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไม การกำหนดพฤติกรรมที่ใช่ที่ต้องการขององค์กร จึงเป็นองค์ประกอบหลักแรกที่สำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรที่ยั่งยืนค่ะ และขั้นตอนนะคะของการที่เราจะทำการขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ย คืออยากให้พวกเราเริ่มจับนะคะกระบวนการของมันเนี่ยออกมาเป็น 3 เฟสด้วยกันนะคะ เฟสแรกเราเรียกมันว่า aware นะคะ ซึ่งเฟสนี้เนี่ยก็คือเฟสที่ องค์กรต้องเริ่มรับรู้ว่าวัฒนธรรมองค์กรที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร และเราอยากให้มันเปลี่ยนไปเป็นอย่างไร นะคะ จากนั้นจึงมาเข้าสู่เฟสที่ 2 ที่เราเรียกว่าเฟสของ Desire ค่ะ ซึ่ง Desire ก็คือการแสดงออกถึงความต้องการในการที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ วัฒนธรรมเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งใหม่ที่เราอยากจะเป็น จากนั้นเนี่ยก็จะเป็น stage ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ stage ของ Adopt ค่ะ มันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเริ่ม วางกฎเกณฑ์กระบวนการวิธีการนะคะ เพื่อที่จะเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและวัฒนธรรมขององค์กรให้เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการตรงนั้นค่ะ ในแต่ละเฟสเองเนี่ยพี่ชูอยากให้พวกเราเนี่ยเริ่มมองให้เห็นภาพนะคะ ตัวอย่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ในสมัยที่พี่ชูทำงานใน Microsoft แล้วเรา reflect กันออกมาว่า ขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงหรือ culture adoption phase ของเราเนี่ย ในขั้นตอนแรกที่เราเรียกว่า aware เนี่ยค่ะ คือขั้นตอนที่เรารับรู้ความเป็นปัจจุบันของเราว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากสิ่งที่อาจจะเป็นความท้าทาย อันเกิดจากธุรกิจ อาจจะเกิดจากความท้าทายที่เรารู้สึกว่าพฤติกรรมบางอย่างหรือวัฒนธรรมขององค์กรบางอย่างเนี่ยเราไม่ชอบแล้ว เราไม่ใช่แล้ว หรือ พฤติกรรมบางอย่างจะต้องมีการขยับปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ Microsoft เรียนรู้ก็คือ เวลาที่หลายๆคนต้องการไปเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยใช้ไม่ได้หมด ให้เรามองค่ะว่ามีอะไรที่เราควรจะเก็บไว้ และอะไรที่เราควรจะเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันใช้ไม่ได้อีกแล้วสำหรับการสร้างองค์กรสู่อนาคต จากนั้นจึงมาสู่ stage ที่2ค่ะ หรือ stage ที่เราเรียกว่า Desire นั่นก็คือการมองว่าอนาคตของเราเราอยากจะเป็นอย่างไร และสร้างวัฒนธรรมต่างๆเหล่านั้นให้สอดคล้องกับอนาคตที่เราต้องการ ส่วนขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือขั้นตอนของการ adopt สิ่งที่เราต้องการจะกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ มันเป็นขั้นตอนของสิ่งที่เราเรียกว่าการถอดรหัสหรือการปลดล็อกสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาหรือ unlearn การเริ่มเรียนรู้ใหม่หรือ relearn การเริ่มกระตุ้นให้เกิดการทำซ้ำหรือ สนับสนุนให้เกิดการที่มีพฤติกรรมที่ต้องการหรือ reinforce ขณะเดียวกันก็คือมีการ เรียกว่า recognize นะคะ สิ่งที่เราต้องการ recognize พฤติกรรมที่ใช่ recognize สิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เราต้องการขับเคลื่อนสู่อนาคตค่ะ และจาก phasing ทั้ง 3 เฟสนะคะ ที่เราพูดถึงไปเนี่ย เราก็จะมามองค่ะว่าในมิติไหนบ้างนะคะ ที่ เราในฐานะของการที่จะต้องขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงองค์กรเนี่ยควรจะคิดถึงเมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในองค์กร และกำหนดพฤติกรรมที่ใช่ เรื่องแรกเลยที่พี่อยากให้พวกเราลองคิดถึงก็คือวิธีการในการทำงานหรือ the way we work ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็หมายรวมทั้งการที่เรามองทั้งภายในและภายนอกค่ะ เราอยากให้กระบวนการในการทำงานของเราภายในองค์กรเป็นอย่างไร ภาพลักษณ์ของบริษัท วิธีการทำงานของบริษัทเป็นอย่างไร ตั้งแต่ระดับองค์กร ระดับหน่วยงานหรือ BU ระดับทีมงาน ระดับบุคลากรเอง นอกเหนือจากนี้ก็เป็นเรื่องของวิธีการที่เราทำงานกับบุคคลภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าหรือลูกค้า จากวิธีการทำงาน เรามามองเรื่องถึงวิธีการในการสื่อสารของเราบ้างว่า เรามีวิธีการในการสื่อสารที่ทำผ่านพฤติกรรมที่เราต้องการนั้นเนี่ยอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในมิติของการประชุม มิติของการพูดคุย มิติของการโคชชิ่ง มิติของการประเมินผล มิติของการ recognize หรือว่าการให้คุณให้โทษในองค์กร จากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขององค์กรก็คือการช่วยให้ความรู้การพัฒนาคนเหล่านั้นให้มีพฤติกรรมที่เราต้องการ ในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ ให้องค์ความรู้ให้ training ให้ learning เพื่อที่ให้เขาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ 2 ต้องมีเรื่องของการ reinforce ค่ะ หรือการกระตุ้นสนับสนุนเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่เราต้องการ มีเรื่องของการ address พฤติกรรมที่ไม่ใช่ในทันที เพื่อให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันออกนอกลู่นอกทาง และจะต้องมีการพูดถึงสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆบ้าง เช่น ถ้าเราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน มีใครที่ปรับตัว มีใครที่แสดงออก หรือมีใครที่เรียกว่าโดดเด่นขึ้นมาจนกระทั่งเรียกว่าเป็น role model ได้เลยเนี่ย เราควรจะต้องนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มาย้ำเน้นนะคะ รวมถึงมาพูดคุยให้คนในองค์กรได้ยิน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการทำซ้ำและเปลี่ยนแปลงให้การสร้างวัฒนธรรมองค์กรนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ ยกตัวอย่างอย่างตอนที่ Microsoft เองเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนแปลงองค์กรของเขาจากยุคเดิมมาสู่ยุคใหม่เนี่ย เขาต้องการจะเปลี่ยนองค์กรของเขาจากองค์กรที่เป็นผู้รู้นะคะ รอบรู้ในซะทุกเรื่อง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่งในซะทุกเรื่องเนี่ย กลายมาเป็นนักเรียนรู้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าในโลกของการทำธุรกิจยุคใหม่เนี่ย สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือการเรียนรู้จาก คนที่อยู่ในรอบข้างเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากคู่แข่งคู่ค้า การเรียนรู้จากหัวหน้างาน การเรียนรู้จากเพื่อนร่วมงาน การเรียนรู้จากผู้ใต้บังคับบัญชา การเรียนรู้จาก community ต่างๆ ซึ่งการที่องค์กรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นนักเรียนรู้ได้เนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรม นะคะที่มีอยู่ก็คือเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมที่ให้ recognize หรือให้คุณค่ากับสิ่งที่เราเรียนรู้ใหม่ทำใหม่ เปิดโอกาสให้พนักงานได้มีการทดลองทำการทำผิดหรือการทำพลาดเป็นการเรียนรู้ และทำอย่างไรให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำสิ่งที่เกิดความผิดพลาดไปแล้ว หรือความล้มเหลวบางอย่างเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วย ผู้บริหารเองก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากการที่เราเคยอยู่ในองค์กร ซึ่งการรีวิวแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนเป็นการรีวิวหรือการเช็คสอบสิ่งที่เราทำไม่ถูก ก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นเรื่องของการ coaching การเปิดโอกาสให้พนักงานได้เล่าถึงวิธีการที่เขากระทำการเปิดโอกาสให้พนักงานได้มีการเรียนรู้จากสิ่งที่เขาได้ทำไป การทำงานกับลูกค้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครเคยรู้จัก Microsoft ในอดีตเนี่ย Microsoft ในอดีตเนี่ยจะค่อนข้างเป็นองค์กรที่มีต้องพูดคำว่าขอใช้คำว่า arrogance ละกัน เขาจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร หรือเขาจะรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เขาดีที่สุด แต่เราจะเห็นการ change ขององค์กรจากการที่ยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นเรื่องของการทำงานแบบ partnership มากยิ่งขึ้น เขาเริ่มที่จะรู้ว่าอะไรคือจุดแข็ง เขาเริ่มที่รู้ว่าอะไรคือจุดที่ไม่แข็ง และจะหาพันธมิตรมาช่วยทำได้อย่างไร และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมขององค์กรให้เห็นภาพลักษณ์ให้มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนว่าเราเปลี่ยนแปลงจากองค์กรซึ่งมีสภาพเหมือนเป็นกูรู มากลายเป็นองค์กรที่มีลักษณะของการเป็นนักเรียนรู้หรือเป็น learner หรือที่ CEO ของเราใช้ statement ที่เรียกว่า learn it all culture และนั่นก็คือเรื่องราวหรือกระบวนการของการที่จะสร้างหรือกำหนดพฤติกรรมที่เราต้องการนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้สิ่งต่างเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันมีปัจจัยนะคะที่จะทำให้ผลสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมผ่านพฤติกรรมนั้นเกิดขึ้นจริงได้ นั่นก็คือตัวผู้นำองค์กรหรือหัวหน้างานนั่นเองนะคะ3เรื่องที่พี่ชูอยากจะฝากให้พวกเราช่วยกันผลักดันให้มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ แต่ละท่านซึ่งเป็นหัวหน้างานหรือเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย บทบาทของคุณที่สำคัญในการสร้างพฤติกรรมที่ใช่เลยก็มีอยู่3เรื่องค่ะ เรื่องที่1ก็คือการ set tone ค่ะ ให้ direction ที่ชัดเจน บอกถึงสิ่งที่องค์กรกำลังจะไปอย่างชัดเจน เรื่องที่2ก็คือ show the action ค่ะ walk the talk นะคะ เราอยากให้องค์กรเป็นแบบไหน เราต้องทำเป็นตัวอย่างค่ะ เป็นโมเดลที่ดีนะคะของบุคลากรที่เหลือ และเรื่องที่3ค่ะ shape the team ค่ะ ถ้าเราเห็นว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มันเริ่มไม่ใช่ เราต้องบอก นั่นคือสิ่งที่เราแสดงความใส่ใจในการผลักดันให้องค์กรของเราขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราเห็นว่าพนักงานท่านไหนเนี่ย หรือพฤติกรรมแบบไหนเนี่ย ได้มีการแสดงออกมาแล้วชัดเจนและใช่มาก อย่างที่เราเรียกกันว่า role model เนี่ย เราต้องช่วยกันสนับสนุนค่ะ เราต้องช่วยทำให้ role model หรือ change agent ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เขามีพื้นที่ในการแสดงออก เขาสามารถที่จะโฟกัสในสิ่งที่เขาทำได้ดี เขาสามารถที่จะ ถ่ายทอดสิ่งที่เขาทำได้ดีนั้นให้กับเพื่อนๆ ขณะเดียวกันเราก็จะต้องมีกระบวนการในการที่จะกระตุ้นหรือ reinforce ให้พฤติกรรมต่างๆที่เราต้องการเหล่านั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนมันกลายเป็นพฤติกรรมถาวร และที่สำคัญนะคะก็คือการแสดงความชื่นชม นะคะผ่านกระบวนการต่างๆที่เราควรจะมีภายในองค์กรเพื่อที่จะเป็นการย้ำเน้นถึงสิ่งที่องค์กรต้องการค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดพฤติกรรมที่เราต้องการในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราต้องการในอนาคตนะคะ แล้ววันนี้กาแฟของพี่ก็หมดแก้วลงแล้วค่ะ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะใน EP ถัดไปค่ะ ที่จะพูดคุยกันถึงองค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างวัฒนธรรมที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.